พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาทนายตั้มและภรรยา ซึ่งเป็นผู้ต้องหา2คนเนี่ยนะครับข้อกล่าวหาทั้งหมดรวม3หน้ากระดาษ นะครับถ้าเป็นกระดาษเนี่ยกระดาษ A4 เนี่ยพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาทั้งหมด3หน้ากระดาษ โดยเล่าพฤติการในการกระทำความผิดรู้จักกับทนายตั้มยังไงอะไรไงแล้วก็ถูกหลอกยังไงอะไรต่างแค่นั้นเองครับจบ นะ3หน้ากระดาษ นะครับนอกนั้นก็สอบข้อเท็จจริงไป แนวทางการต่อสู้ของทนายตั้มและภรรยาเป็นไง อย่างที่ผมเคยเรียนแล้วว่าทนายตั้มได้ตั้งคุณสายหยุด เป็นหัวหน้าทนายความแล้วก็มีทีมทนายความอีกประมาณ 4-5 คนนะครับ ทนายตั้มได้วางแผนการสู้คดีมาเป็นเวลานานแล้วที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องสื่อมวลชนพอไปถึงถูกจับปุ๊บทนายสายหยุดก็งัดทำได้มา แล้วก็ส่งให้ตำรวจเลยครับว่าผมขอให้การตามนี้ครับ นะครับ เขาพิมพ์มาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนใครตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยจะเอาแบบทนายตั้มก็ได้ก็คือพิมพ์มาจากบ้านเลย พิมพ์มาเลยว่าเนี่ยพอเรารู้ว่าเราจะต้องมาพบพนักงานสอบสวนแล้วก็พิมพ์มาเลยเตรียมพยานหลักฐานปรึกษาทนายมาเรียบร้อยเข้ามาถึงก็ทำได้ส่งให้ตำรวจเลย ไม่ต้องเสียเวลาไปสอบสวนเลยครับ นะครับนี่คือความรู้ใหม่ สำหรับคนที่เป็นผู้ต้องหา ก็ฟังพี่เดไว้แล้วก็ใครจะเอาแบบทนายตั้มก็ได้ นะครับนะก็เอาไปใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังรายการพี่เดเนี่ยคนที่ฟังรายการก็มีทั้ง ผู้เสียหายผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นพอฟังรายการพี่เดปุ๊บอ๋อ รายการพี่เดแม่งมีของดีแบบนี้เอง จุกรู เพราะฉะนั้นใครฟังรายการพี่เดมได้ประโยชน์ทนายตั้มรู้ล่วงหน้าแล้วว่ามีการแจ้งความตั้งแต่กลางเดือนกันยาที่ปากช่อง เขาเป็นประเภทนกรู้ นะครับนะเขานกรู้เขาก็ นะจ้างทีมทนายมาแล้วก็พิมพ์คำให้การต่อสู้คดีไว้ ครบถ้วนแล้วพอเมื่อวานโดนจับทนายสายหยุดมาถึงปุ๊บเอาท่านสารวัตรนะครับเอาทำได้เสียบเลยครับจบ เข้าใจยัง นี่คือการวางแผนของทนายตั้มทำมาอย่าง ล่วงหน้าไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย นะครับอันนี้คุยกับทนายสายหยุดนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนใครตกเป็นผู้ต้องหาก็ทำแบบทนายตั้มได้นะครับ สมมติเรารู้แล้วเนี่ยโดนฟ้องโดนแจ้งฉ้อโกงโดนคดีอะไรแล้วแต่เราก็พิมพ์มาเรียบร้อยจากบ้านเลยปรึกษาทนายมาพิมพ์มาเลยอยากจะให้การแบบไหนมันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลาเลยครับ ชัดเจนนะครับจุกรูนะโดยทนายตั้มเนี่ยเขารู้อยู่แล้วจะโดนแจ้งความเรื่อง71ล้านเพราะนั้น71ล้านเนี่ยเขาเตรียมมาเรียบร้อยไทม์ไลน์อะไรเกิดก่อนเกิดหลังอะไรเรียบร้อยอันนี้จบ ชัดเจน นะครับส่วนกรรมที่สองเรื่องไอ้รถเบนซ์13 ล้านเนี่ยเขาไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเอ้ยตำรวจจะแจ้งความข้อหาฉ้อโกงเพราะเขาคิดว่าเขาไม่ได้ฉ้อโกงเขาไปซื้อรถเนี่ยในราคาประมาณสัก12 ล้านกว่ารายการใกล้เคียงส่วนไอ้เงินส่วนที่เหลือก็อาจจะเป็นค่าฟิล์มค่าอะไรเงี้ยอันนี้เขาไม่ได้ทำมาก็เลยเสียเวลาตำรวจก็สอบสวนตรงนี้หน่อย แต่เขาก็จะนำหลักฐานมาประกอบว่า นะใบเสนอราคาซื้อรถอะไรต่างๆเนี่ยมาประกอบให้เห็นว่าเขาไม่ได้ฉ้อโกงในภายหลังอันนี้เขาให้การแบบมีรายละเอียดเลยวางแผนท่องเทิงมาอย่างดีเรียบร้อยอันนี้คือกรรมที่สอง กรรมที่สามคือเรื่องค่าออกแบบ อันนี้เขาไม่ได้เตรียมมาแต่เขาก็รู้แล้วว่าต้องให้การยังไงลำดับเดี๋ยวเขาจะเอาเอกสารหลักฐานมาว่า ว่าเขาเนี่ยได้รับจ้างในการดูแลก่อสร้างมีทั้งหมดแบบอาคารแบบดับเพลิงแบบไฟฟ้าแบบประปาตกแต่งภายในแล้วก็ ภูมิสถาปัตย์ทั้งหมดน่าจะประมาณสัก5แบบ เนื้อที่ของโรงแรมน่าจะประมาณ7ไร่อันนี้เดี๋ยวเขาจะไปเตรียมหลักฐานเอกสารต่างๆมาแล้วประกอบอันนี้เขาให้การเรียบร้อยแล้วให้การทันทีทั้งหมด เพราะฉะนั้นเขาเตรียมท่องมาวางแผนไว้อย่างดีเพราะนั้นไม่มีอะไร อันนี้ทั้งหมด3กรรมนะชัดเจน นะครับอันนี้ก็คือเพราะฉะนั้นเมื่อเราตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเราทำแบบทนายตั้มได้ก็คือพิมพ์มาจากบ้านเลยปรึกษาทนายมาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแนวในการต่อสู้คดีของทนายตั้มบอกแล้วรายการพี่เดเนี่ยได้ประโยชน์อย่างเดียว นะ พี่เดเนี่ยแกเกาะติดสถานการณ์ นะครับนะชัดเจนนะ คำถามต่อไปทนายตั้มสู้คดีแบบไหน นะเท่าที่ถามทนายสายหยุด1ให้การปฏิเสธ2ไม่ได้ฉ้อโกง3ทุกสิ่งทุกอย่างมีที่มาที่ไปเขาตอบคำถามได้อันนี้ขออนุญาตไม่พูด นะผมขออนุญาตไม่พูดเพราะอะไร เพราะมันเป็นเรื่องของแนวทางการต่อสู้คดีเอาเป็นว่าเขาต่อสู้เขาไม่ได้โกงเขามีรายละเอียด นะครับหมดทุกอย่างพร้อม และเขามีความมั่นใจว่า นะเอาผิดเขาไม่ได้อันนี้คือความมั่นใจของทนายตั้มและทนายความของเขาที่เขาเล่าให้ผมฟัง นะครับคือตอนนี้ ชื่อเสียงก็ป่นปี้ไปคนก็ด่าไปอะไรต่างอันนี้เขายอมรับความจริงได้อยู่แล้วว่าจะมีคนด่าเขาก็ไม่เป็นไรก็ตอนนี้ก็คือแพ้คดีในโซเชียล นี่แพ้คดีเลยเพราะใครก็เชื่อแล้วทนายตั้มเป็นคนโกงเป็นโจรเป็นอะไรต่างๆแล้วก็มีคนปั่นคงปั่นข่าวอะไรอันนี้เขายอมแพ้แล้วอันนี้คือการแพ้คดีในโซเชียลนี่แพ้ไปแล้วเพราะสังคมตัดสินไปแล้วก็ฟังแล้วก็โกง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 อันนี้ทนายตั้มยอมรับได้ที่ผมถามกับทนายความของทนายตั้มอันนี้ยอมรับได้ใครจะด่าจะทออะไรอันนี้ตัดไป แต่เขาสู้คดีในศาลอย่างเดียวแล้วเขามั่นใจว่าเขาชนะคดี เขามีความมั่นใจสูงเลยนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับนะความมั่นใจของเขาส่วนคดีนี้จะแพ้หรือชนะ จะผิดหรือถูกอยู่ที่ศาลไม่ได้อยู่กับโซเชียลไม่ได้อยู่กับตำรวจไม่ได้อยู่กับอัยการอยู่กับที่ศาลว่าพยานหลักฐานใครดีกว่าแต่ทนายตั้มบอกมั่นใจ เขามั่นใจว่าเขาสามารถหลุดคดีนี้ได้อย่างไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนัก นะครับนะเขามั่นใจนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อท่านตกเป็นผู้ต้องหาท่านจะแจ้งความอย่างไรก็ดูคดีพี่อ้อยไว้ท่านตกเป็นผู้ต้องหาท่านจะสู้คดีแบบไรก็ดูแนวทางทนายตั้มไว้พิมพ์มาเรียบร้อย ไม่ต้องเสียเวลาไปสอบกันทั้งวันทั้งคืนเลยไม่ต้อง โอ้ย เห็นไหมฟังรายการพี่เดเนี่ยมันได้ประโยชน์ นะฟังแล้วไม่ได้ประโยชน์ นะครับ เรื่องต่อไป ผมถามทนายสายหยุดว่า วันนี้ก่อนเที่ยงเขาจะพาตัวทนายตั้มกับเมียทนายตั้มไปส่งศาลอาญารัชดา ทนายตั้มจะยื่นประกันตัวไหมทนายสายหยุดบอกว่าทนายตั้มไม่มีความประสงค์ยื่นประกันตัวพร้อมนอนคุก เขาบอกเขารับได้อยู่แล้วกระแสมันแรงยื่นไปศาลก็อาจจะไม่ให้ประกันตัวเขาทนายตั้มเขา พร้อมนอนคุกไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นก็พี่น้องสื่อมวลชนและก็FC ทุกท่านก็พี่เดเล่าให้ฟังก็คือเขาพร้อมนอนคุกเขาไม่ได้ยื่นประกันตัว รับได้ไม่ได้เครียดอะไรเลย สำหรับตัวทนายตั้มนะเขารู้อยู่แล้ววันนี้จะต้องโดนออกหมายจับ ทนายบอกนอนใส่สูทรออยู่5 วันแล้วยังไม่มาจับสักทีก็เลยไปทำบุญที่วัดหนองรีพนมสารคาม นะครับถ้าใครไป เปิดมือถือของทนายตั้ม นะ หรือเข้าไป GPS ของรถของทนายตั้มรถปอร์เช่จะพบเลยเขาปักหมุดไปที่วัดหนองรีกำลังจะเลี้ยวเข้าวัดก็โดนจับ นะครับอันนี้ทนายความเขาเล่าให้ฟังไม่ได้มีเจตนาจะเดินทางไปจังหวัดสระแก้วตามที่มีบุคคลกล่าวอ้างแต่อย่างใดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาทนายความเขาเล่าให้ผมฟังนะส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นพี่น้องประชาชนก็ฟังไว้ ฟังทนายตั้มแล้วก็ฟังตำรวจก็ว่าไป ท่านจะเชื่อใครอะไรก็เรื่องท่านแต่นี้รายการพี่เดก็เอาข้อมูลนะว่า ฝั่งผู้ต้องหาเขาคิดอย่างไรเห็นนะเขามีปักหมุดไว้ในรถแล้วก็ปักหมุดไว้ที่ไอ GPS แล้วก็ปักหมุดไว้ที่โทรศัพท์ นะตอนที่เขาโดนจับเขาเตรียมกำลังจะวกเข้าวัดอยู่นะวัดหนองลี นะครับลองเข้าไปดูนะครับเขาจะไปนอนที่นี่นะครับ1 คืน นะครับเสื้อผ้าต่างๆท้ายรถนั่นก็คือเตรียมไปนะเขาเรียกอะไรจำวัดหรืออะไรก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้ก็ไม่ค่อยพวกสายวัดเท่าไหร่ นะครับนะอันนะไม่ได้มีเจตนาหลบหนีแต่ตำรวจบอกดูแล้วน่าจะหลบหนีก็แล้วแต่ไงเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ ฟังไว้ เราติดตามคดีดังๆเราไม่ต้องไปตัดสินใครแล้วเพราะเราไม่รู้เรื่องเข้าใจนะเราก็ดูไว้ ส่วนคนที่จะตัดสินว่าทนายตั้มผิดหรือถูกคือศาล ไม่นะครับศาลจะเป็นคนตัดสินหลายคดีครับเป็นข่าวใหญ่โตและสุดท้ายศาลยกฟ้องก็มีหรืออาจจะติดคุกก็ได้เป็นไปได้ทั้งสองแนวทางเพราะฉะนั้นก็ฟังรายการพี่เดเนี่ยมันจะได้ความรู้ เนี่ยฟังแล้วได้ความรู้จะได้รู้ว่าอ๋อเขาไปแบบนี้ นะครับแล้วก็ที่บอกว่าเขากำลังขับรถหลบหนีถ้าเขาจะหนีคดีเขาคงจะไม่นั่งรถพอร์ตมันเด่น ทะเบียนก็เด่นรถก็เด่นสีก็เด่นอันนี้ทนายความเขาบอกนะเขาไม่ได้มีเจตนาหลบหนีนะครับเข้าใจนะแล้วเขาก็อยู่บ้านทุกวันตลอดตำรวจก็เฝ้าทุกวันกล้องวงจรปิดที่บ้านก็มีหมู่บ้านก็มีอันนี้คือสิ่งที่เขาอธิบายให้พี่เดฟัง นะครับบางคนถามว่าทนายสายหยุดทำไมไม่ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนะครับเขาได้แจ้งกับผมฟังว่าเขากลัวทัวร์ลง และไม่ได้มีความแข็งแกร่งเหมือนกับพี่เดเพราะฉะนั้นก็ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องผู้ต้องหาก็ถามพี่เดผมจะไปถามมาให้ ถามมาแล้วก็เล่าให้พี่น้องสื่อมวลชนอย่างละเอียด นะ อย่างละเอียดนะครับ เข้าใจนะครับ เล่าอย่างละเอียดเลยพี่เดเนี่ยเป็นคนที่แบบเล่าอย่างละเอียด นะครับให้ข้อมูลอย่างละเอียด นะครับเพราะฉะนั้นเราดูข่าวดูตำรวจแถลงดูใครอ่ะดูผู้ต้องหาเขาเล่ายังไงแนวทางยังไงนะผู้ต้องหาก็ต้องไปดูว่าจะเอายังไงกัน นะทั้งผู้เสียหายผู้ต้องหาว่าไงว่าไป